สร้างแบบจำลองการกำเนิดระบบสุริยะกลับพบว่าโอกาสที่จะเกิดการชนกันระหว่างวัตถุต่างขนาดมากๆมีไม่มากนักในขณะที่การชนแบบถากระหว่างวัตถุที่มีขนาดไล่เลี่ยกันกลับมีมากกว่าประมาณว่าในจำนวนการชนทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะเป็นการชนแบบนี้ถึงหนึ่งในสามและอาจเป็นการชนแบบนี้ที่ทำให้เกิดดาวพุธนักวิทยาศาสตร์จากบราซิลเยอรมนีและฝรั่งเศสนำโดยแพทริก ฟรันโกจากหอดูดาวแห่งชาติบราซิลได้วิจัยเกี่ยวกับการกำเนิดดาวพุธโดยการสร้างแบบจำลองด้วยคอมพิวเตอร์แบบจำลองที่เขาสร้างขึ้นได้ให้วัตถุทั้งต้นของดาวพุธมีมวลราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกและมีเหล็กเป็นส่วนประกอบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ชนเข้ากับวัตถุวงอื่นที่มีขนาดและมีสัดส่วนของเหล็กหลากหลายค่านอกจากนี้ยังกำหนดความเร็วสัมพัทธ์ในการชนให้มีค่าอยู่ในช่วง สองจุดแปด ถึง สามจุดแปด เท่าของความเร็วหลุดพ้นร่วมของสองวัตถุการจำลองสถานการณ์ให้ผลลัพธ์ออกมาว่าเงื่อนไขที่ทำให้ดาวพุธมีสมบัติทางกายภาพใกล้เคียงดาวพุธจริงในปัจจุบันคือดาวพุธเคยถูกวัตถุที่มีขนาดใกล้เคียงกันเฉี่ยวไปการเฉี่ยวทำให้ดาวพุธเสียวัสดุที่เป็นเนื้อดาวไปจำนวนมากจนสัดส่วนของเหล็กในดาวพุธมีอยู่มากถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าปัจจุบันของดาวพุธคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจเป็นการชนแบบนี้นี่เองที่ทำให้ดาวพุธมีสมบัติแปลกประหลาดดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน